ครับแม่ค้าออนไลน์นะครับที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยแหละครับ ว่าขายทองแล้วเนี่ย นะ สินค้าบางรายการของแถมไม่มีทองบ้างละ ทองเปอร์เซ็นต์ต่ำบ้างละ นะครับกำลังเป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน เมื่อวานนี้ผมไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิกับคุณเคนโด แล้วก็ผู้เสียหาย2ราย ก็จะมีอะไรมาเล่าในลักษณะให้ความรู้นะ คือตอนนี้ผู้เสียหายที่จะมาแจ้งความเนี่ยมันยังมีไม่เยอะ มีไม่ถึง200คนก็ประมาณสัก190กว่าคน ดังนั้น ถ้าใครประสงค์จะดำเนินคดีกับคุณแม่ตั๊กและคุณพ่อเบียร์อะไรเนี่ยป๋าเบียร์เนี่ย ก็ให้ติดต่อคุณเคนโด นะครับแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีสำหรับคนที่ได้รับความเสียหายแต่ถ้าใครไม่ได้รับความเสียหายก็ไม่ต้องไปแจ้ง นะใครคิดว่าตัวเองได้รับความเสียหายก็ไปหาคุณเคนโดเคนโดก็จะพาไปแจ้งความที่ปคบ.นะอยู่ที่สอบสวนกลางก็ตรงแถวแถวอะไรแดนเนรมิตเก่า นะก็คือที่กองปราบนะไปแจ้งความที่นั่น นะครับอันนี้ก็นะกราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ นะครับ นะฮะ นะอันนี้ถามว่าคุณสตังจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทไหม มันก็เป็นสิทธิ์ของทาง แม่ตั๊กเขาว่าเขาจะฟ้องหรือเปล่า นะครับเขาอาจจะแจ้งความไว้ภายในอายุความก็ได้หรือจะฟ้องหรือจะ ฟ้องเมื่อข่าวเงียบก็ได้นะครับเขาก็ยังมีสิทธิ์ฟ้องส่วนคุณสตังถามว่ามีสิทธิ์สู้ไหมก็มีสิทธิ์สู้ แพ้ชนะ นะครับแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของใครฮะ นะครับแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของศาลจะตัดสินอย่างไรบางคนถามบอกสตังไม่ผิดเพราะว่าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนก็ว่ากันไปส่วน แม่ตั๊กเขาก็มองว่า ไปใส่ร้ายเขาก็แล้วแต่มุมมองเขาไปสู้คดีกันในศาล คือคดีของแม่ตั๊กแม่ค้าทองออนไลน์เนี่ย ถ้าใครอยากจะแจ้งความนะติดต่อเคนโด แต่คุณต้องมั่นใจนะคุณได้รับความเสียหายนะคุณมีพยานหลักฐานนะยืนยันนะเขาหลอกลวงคุณเขาฉ้อโกงคุณอย่างไรนะครับคุณก็ไปแจ้งความ เพราะถ้าไม่มีใครแจ้งความก็ดำเนินคดีอะไรกับแม่ตั๊กไม่ได้ นะครับนะ ถ้ามีผู้เสียหายเยอะนะครับ แม่ตั๊กก็ลำบาก นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าแม่ตั๊กผิดหรือเปล่านะก็เป็นหน้าที่ของใครฮะ นะครับเป็นหน้าที่ของใครครับเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นหรือไม่ นะครับส่วนชาวโซเชียลก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วแม่ตั๊กโกงอะไรต่างๆนะครับแต่ในโลกแห่งแต่ในเวลาขึ้นศาลเนี่ย มันจะต้องมีพยานหลักฐานนะครับนะไม่ใช่มีแต่กองเชียร์โซเชียลอย่างเดียวหลายคดีเก่าๆนะฮะ คดีโกงทองคดีโกงเพชรโกงอะไรต่างๆไม่ดูนะครับถึงเวลานะคดีฉ้อโกงแม่งก็ ดำเนินคดีไม่ค่อยได้เหลือแต่ว่าโฆษณาเกินจริง สมัยก่อนคดีเพชรปลอมคดีเพชรราคาถูกอะลองไปดูอะ ผมไม่อยากจะบอกว่าเคสไหนอะนะสุดท้ายก็ฉ้อโกงก็ไปไม่รอดเพราะอะไรนะมันได้เพชรได้ทองมาแต่น้ำหนักไม่ถึงมันก็จะเหลืออาจจะเหลือแค่ ความผิดสคบซึ่งโทษมันเบาความผิดเรื่องสคบเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ติดตามข่าวสารนะออกโหนกระแสทุกวันทุกวันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดำเนินคดีฉ้อโกงได้มันอยู่ที่พยานหลักฐานอยู่ที่ตัวผู้เสียหายนะครับอยู่ที่หลักฐานแล้วก็อยู่ที่ตัวผู้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้การดำเนินคดีในชั้นศาลเนี่ยอยู่ที่หลักฐาน นะคดีเกี่ยวกับอาหารเสริมที่ผ่านมาจับเป็นข่าวใหญ่เลยสุดท้ายแม่งไงแป๊กอยู่ที่ ชั้นตำรวจชั้นอัยการไปไม่ถึงศาล นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเพราะฉะนั้นคดีของ แม่ค้าออนไลน์ขายทองเนี่ย มันอยู่ที่ผู้เสียหายจะยืนยันอะไรขนาดไหนว่าเขาหลอกลวงยังไงเขาแสดงข้อความเท็จยังไง นะครับแล้วหลงเชื่อยังไงทำไมถึงไปซื้อทองเขา ทองแค่2 สลึงทำไมจ่ายเงินถึง 30,000 บาททำไมไม่จ่ายแค่10,000 เดียวต้องไปตอบคำถามไม่ได้นะ ผมได้มีโอกาสได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจมันต้องตอบคำถามไม่ได้แล้วต้องไปให้การ นะตอนนี้ก็เป็นข่าวอยู่3 วัน 4 วันประมาณสัปดาห์หนึ่งสักพักหนึ่งแม่งก็เงียบแล้ว นะครับผู้เสียหายก็ล้าแล้ว เสียหายกันคนละ 20,000 30,000 เดินทางจากภาคเหนือภาคใต้มา ค่าเดินทางเที่ยว2 เที่ยว คนละเที่ยวละ 4-5 พันก็หมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะดำเนินคดีเนี่ยมันจะต้องไปพบพนักงานสอบสวนต้องจริงจังอ่ะเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องมีมาตรการเช่น บ้านเขาอยู่เชียงใหม่เนี่ย นะกองปราบหรือว่าปคบเนี่ยก็ต้องให้ตำรวจต่างจังหวัดเป็นคนสอบไม่ใช่ให้เขาเดินทางจากเชียงใหม่มาให้การที่กรุงเทพ นะเสียหายอยู่ 20,000 เมื่อเดินทาง2 รอบแม่งก็เกินแล้ว ก็ฝากตำรวจด้วยถ้าคิดจะ ช่วยเหลือประชาชนจริงจังก็ต้องออกประกาศ นะแจ้งความที่ไหนก็ได้แล้วมารวมกันอยู่ที่ปคบ ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคที่กองปราบ นะต้องประชาสัมพันธ์ไปไม่ใช่บอกว่าใครอยู่ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานมารวมตัวกันที่กรุงเทพค่าเดินทางเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ นะครับ ค่ารถทัวร์ค่ากินค่าที่พักชิบหายอ่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องประกาศประชาสัมพันธ์ใครต้องการจะแจ้งความไปแจ้งความต่างจังหวัด แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนต่างจังหวัดเป็นคนสอบสวน ไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพใครเห็นด้วยกับพี่เดครับมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่โอ้โหเดินทางมากรุงเทพก็ชิบหายกันดิจะได้สักกี่เที่ยวกี่อะไรกันนะ เข้าใจไหมครับ นะเข้าใจนะ จุกรู นะครับนะเรื่องพวกนี้แม่งก็ได้สักอาทิตย์2 อาทิตย์เดี๋ยวแม่งก็เลิกแล้วจบ นะครับ มีคนหลายคนถามว่า นะครับแม่ตั๊กเคยโทรหาพี่เดก่อนออกโหนกระแสพี่เดให้คำปรึกษาหรือเปล่าครับไม่ได้ให้คำปรึกษานะ แม่ตั๊กโทรมาเนี่ย เขาแค่มาเล่าเหตุการณ์ว่าเขาไม่ได้โกงนะเขาค้าขายสุจริตเงินทองไม่เคยหลบเลี่ยงภาษีเขามาเล่าให้ฟังไม่ได้ให้คำปรึกษา นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ขอคำปรึกษาอะไรผมนะหลายคนสำนักข่าวไปลงข่าวพี่เดให้คำปรึกษาไม่มีครับ อย่ามั่ว เขามีทนายความ นะครับ เขามีทนายความของเขามีคณะทำงานมีอะไรต่างๆนะมีทีมทนายความของเขานะครับ นะผมไม่เคยให้คำปรึกษาอะไรเขานะครับเขามาเล่าให้ฟัง เมื่อคืนนี้ นะตอนกลางคืนประมาณทุ่มหนึ่งก็มีคนดังมาหาผมอะ ดังมากๆเลยโดนทัวร์ลงเนี่ย นะครับแต่ไม่ใช่แนวฉ้อโกงหรอกแนวถูกกล่าวหาเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบแม่ค้าอะไรต่างๆอะจำได้ไหมคนดังอะนะถูกกล่าวหาว่า นะเป็นเจ้าของตลาดเอาเปรียบลูกค้าอะไรต่างเมื่อคืนก็มาหาผมคนดังๆเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าความจริงเป็นอย่างไรอะไรต่างๆนะครับ นะครับคนดังๆคนที่โดนทัวร์ลงเนี่ยหลายคนมาหาผมเยอะ นะครับหาผมเยอะนะครับหลายคนนะฮะ นะ นะ เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับก็เรียนให้ทราบว่าแม่ตั๊กเคยโทรมาเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟัง เราจะได้มีข้อมูลครบถ้วน ในการนำเสนอข่าวหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับนะไม่ได้เคยให้คำแนะนำอะไรเขามีทนายความมีทีมทนายความเยอะแยะเขาทำธุรกิจเป็นร้อยล้านพันล้านทนายความก็เยอะแยะ นะครับเข้าใจนะส่วนการดำเนินคดีฉ้อโกงของ กองปราบจะได้เรื่องได้ราวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะผมได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจแล้วอยู่ที่หลักฐานนะครับ นะไม่ใช่อยู่ที่รายการโหนกระแสไม่ได้อยู่ที่ การไปเดินสายออกทีวีไม่เกี่ยวนะ ต้องมีพยานหลักฐานพี่น้องประชาชนผู้เสียหายต้องไปพบตำรวจ และต้องมี คลิปการไลฟ์สด นะต้องมีพยานหลักฐาน สร้อยทองจี้ทอง ดอกไม้ทองแล้วก็อะไร ปีเสียไอ้ไข่อะไรต่างๆเหล่านี้ของกงของกลางต้องเอาไปให้ตำรวจ นะครับถึงจะสามารถดำเนินคดีได้และต้องทุกคนต้องให้ความร่วมมือนะครับกับตำรวจนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐาน นะ คดีฉ้อโกงอะไรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือว่าฉ้อโกงธรรมดาเนี่ย มันสามารถตกลงกันได้มันสามารถที่จะจ่ายเงินจ่ายทองแล้วสุดท้ายถึงแม้ตำรวจจะสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องนะก็ไม่ติดคุกหรอกครับเชื่อผม ผมเคยทำมาแล้วฟ้องอดีตสส พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพรรคใหญ่เลย ฉ้อโกงประชาชนนี่แหละครับ จ่ายเงินครบศาลลงโทษจำคุกปี2ปีรอการลงโทษครับรอมา2คดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจ่ายเงินเสร็จฉ้อโกงประชาชนก็ไม่ต้องติดคุกส่วนพรบคอมก็จำคุกไม่เกิน5ปีไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะครับ ก็รอการลงโทษได้เหมือนกันเพราะพรบคอมก็ไม่มีโทษขั้นต่ำ นะครับอันนี้ นะคุณเดดูคุณเดชาพูดถึงคุณตั๊กแบบจุดๆๆนะครับใครชอบก็เข้ามาดูนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับใครที่เข้ามาดูผมเนี่ย บางคนดูแล้วไม่ชอบพี่เดเลยก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนผ่านนะครับ นะเพราะฉะนั้น นะครับผมเชื่อว่าแม่ตั๊ก น่าจะเคลียร์เงินเคลียร์ทองกับคนที่แจ้งความทุกคนครบถ้วน 100% ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น นะครับแล้วก็โดยทั่วไปนะผมเชื่อว่าเรื่องโฆษณาไม่ครบถ้วนเขาน่าจะรับสารภาพเขาน่าจะสู้เรื่องฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ถ้าเขาปรึกษาทนายเขาแล้วว่าอ้าวยังไงไงกูไม่ติดคุกรับสารภาพแม่งไปจบๆจ่ายเงินครบ เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นคดีฉ้อโกงประชาชนก็ไม่น่าจะใช่เรื่องหนักหนาแต่เรื่องที่หนักหนาคืออะไร เรื่องภาษี เรื่องภาษีที่คุณอัจฉริยะเนี่ย ไปแจ้งความที่ไปร้องเรียนที่กรมสรรพากรอันนี้น่าสนใจ นะครับน่าสนใจตรงนี้ผมมองตรงนี้น่าสนใจนะฮะเพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าคุณตั๊กและป๋าเบียร์เนี่ยมีทรัพย์สินจำนวนมากซื้อทองครั้งละ200 ล้าน ใน TikTok บอกว่าจะสร้างคฤหาสน์พันล้าน คำถามจึงเกิดว่าเอาเงินมาจากไหนนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับน่าสนใจครับเรื่องสรรพากรเนี่ยมันจะโดนยึดทรัพย์ล้มละลายแล้วติดคุกจริงๆดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนไปโฟกัสที่เรื่อง ภาษี ว่าเสียภาษีถูกต้องไหมเพราะอะไรจะสร้างคฤหาสน์พันล้าน รถยนต์ราคาแพง15คันมูลค่าหลักร้อยล้านโอ้โห ซื้อทองครั้งละ200 ล้าน ตรงนี้ต้องสรรพากรต้องรีบตรวจสอบเพราะว่าสมมุติว่าเสียภาษีไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินของแม่ตั๊กมาเป็นของหลวง นะครับนายกอิงจะได้เอาไปแจกคนยากคนจนได้เพราะว่าตอนนี้อยากจะแจกแต่ไม่มีตังค์จะแจก นะครับเพราะฉะนั้นแหมถ้าได้ไปสัก1,000 2,000 ล้านนี่ก็ เอาไปแจกคนยากคนจนได้นะตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจที่คุณอัจฉริยะไปร้องเรียนเนี่ย นะครับสมมุติว่าเนี่ยเขาบอกมีที่ดินเนี่ยคฤหาสน์พันล้าน รถยนต์ไปอีก100 ล้านโอ้โห ตรงนี้แหละครับเอาเงินเข้าหลวงได้เยอะ และถ้างานนี้สำเร็จนะครับ ยังมีแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นนักร้องชื่อดัง นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นคนดังๆอีกหลายคนนะครับโชว์โฉนดโชว์อะไรกันต่างๆนะครับอันนั้นก็เหมือนกันนะครับว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ก็ควรจะไปตรวจสอบ ถ้าพบเสียภาษีไม่ถูกต้องก็ประเมินภาษีย้อนหลังแล้วก็มีทั้งเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับเอาเงินเข้าประเทศครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแม่ค้าออนไลน์หลายคนนะครับเสียภาษีไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะพวกอวดร่ำอวดรวยทั้งหลาย นะครับตรงนี้ต้องเน้นตรงนี้ครับเพราะว่าเราจะได้เงินเข้าประเทศเยอะ นะก็ฝากคุณอัจฉริยะ นะครับไปดูด้วยนะครับไปดู นะครับเห็นไปร้องแล้วแล้วก็ดูนะครับว่า มาที่มาที่ไปซื้อทองซื้อจากใคร นะซื้อปี่เซียะจากฮ่องกงใครนำเข้าที่มาที่ไปนะครับเรื่องสรรพากรนี่สำคัญแล้วถ้ามีการหลบเลี่ยงภาษีก็โดนกฎหมายฟอกเงิน อีกฉบับหนึ่งจำคุก10 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นปปง.ตอนนี้ก็ดู statement นะครับบ้านช่องนะเป็นชื่อคุณตั๊กหรือเปล่าคุณเบียร์คุณอะไรต่างตรวจสอบให้หมดครับ ถ้าไม่เสียภาษีเนี่ย นะเราจะได้เงินเข้าประเทศเยอะนะครับนะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็ไม่ค่อยมีเงิน นะเราก็จะได้เงินได้ทองเข้าหลวงสมมุติว่ามีการทำผิดนะแต่ถ้าเสียภาษีถูกต้องก็จบกันไปตรงนี้ละสำคัญครับ อยากให้รัฐบาลอยากให้ตำรวจอยากให้สรรพากรเน้นตรงนี้ครับเรื่องภาษี นะไอ้เรื่องฉ้อโกงประชาชนไม่ค่อยมีอะไรแล้ว มันเป็นแค่สารตั้งต้น นะจ่ายครบจบแน่ นะครับนะเดี๋ยวก็ไปไงส่งสารไปเรียบร้อยรอการลงโทษแต่เรื่องไม่เสียภาษีเนี่ยและอยากให้ดำเนินคดีกับพวกนักร้องนักแสดงดาราคนดังเน็ตไอดอลแม่ค้าออนไลน์ที่โชว์โฉนดทั้งหลายเนี่ย พวกนี้แหละครับเอาเงินมาจากไหนนะครับ ตรวจสอบย้อนหลังนะครับในเมื่อกิจการของคุณกำไรไม่กี่ตังค์เลยแต่ทรัพย์สินเงินทองทำไมเยอะจัง นะครับเนี่ยพวกโชว์โฉนดเนี่ยทั้งนักร้องนักแสดงทั้งแม่ค้าออนไลน์เนี่ยหลายคนนะแล้วก็พวกที่แม่ค้าออนไลน์ นะครับชอบตั้งบริษัทเยอะๆ1บริษัท2บริษัท3บริษัท4บริษัท5บริษัท6บริษัทตั้งขึ้นมาหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า นะครับนะครับหลบเลี่ยงภาษีกระจายรายได้ทำให้รายได้ต่ำหรือเปล่าอันนี้ก็ให้ดำเนินคดีกับบัญชีและผู้ตรวจสอบสมมุติว่ามีการทำบัญชีเท็จจงใจหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยประมวลรัษฎากรเนี่ยนะครับเนี่ยเอาให้หนักครับ นะทำตัวเป็นนักบุญช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยเหลือคนนั้นคนนี้จ้างเน็ตไอดอลมาไลฟ์สดครั้งละล้านโอ้โหมึงจ่ายเงินครั้งละล้านเนี่ย ลงบัญชีหรือเปล่า ถ้ามึงจ่ายเงินครั้งละล้านเนี่ยมึงขายได้ครั้งละเท่าไหร่100 ล้านหรือเปล่า นะสรรพากรเข้าไปดูนะครับ นะถ้าทำผิดกฎหมายก็ยึดทรัพย์เข้าแผ่นดินตรงเนี้ยสำคัญกว่า ไอ้เรื่องฉ้อโกงไอ้ฉ้อโกงประชาชนอะไรนี่กระจอกถ้าถามผมนะ ครับเพราะเนี่ยบางคนแม่ค้าออนไลน์หลอกประชาชนจนรวย เงินที่เอาไปซื้อรถซื้อบ้าน มาจากการหลอกคนจนทั้งนั้นหรือเปล่าครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาให้จุกๆไปเลยครับใครเห็นด้วยกับพี่เดก็เป็นไงกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปใครเห็นด้วยกับพี่เด นะครับพี่เดก็มีหน้าที่เชียร์ ให้สรรพากรเอาให้หนัก พวกเนี้ยโอ้โหแม่งเงินทองเต็มตู้เลยมึงเอามาจากไหนอ่ะ นะ ทำไมคนทั่วไปเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับ มีเงินเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ในธนาคารไม่ใช่มึงมาใส่ตู้เซฟ การที่มึงเอาเงินมาใส่ตู้เซฟเนี่ยแสดงว่า อะไรมึงหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า นะครับเอาให้หนักเรื่องภาษีเนี่ยนะครับ เนี่ยผมไปดูที่ Facebook ของคุณณวัฒน์บอกยอดขายบริษัทขายทองชื่อดัง4 ปีพันล้านครับ นะยอดขายพันกว่าล้าน กำไร13 ล้าน และบริษัทไม่มีชื่อ นะครับคนที่เป็นคน แม่ค้าออนไลน์ด้วยโอ้โหเนี่ยดูพันกว่าล้านเนี่ยเอาเงินไปไหนหมดนะ เอาเงินไปไหนหมดครับ ไปเสียภาษีหรือเปล่าครับ นี่แหละครับเราเอาเงินพันล้านที่เขาไม่ได้เสียภาษีเนี่ยสมมตินะเนี่ยคุณณวัฒน์โพสเนี่ย เขาไม่ได้เสียภาษีเนี่ยเราก็เอาเงินตัวเนี้ย ยึดเข้ามาของแผ่นดิน นะเอามาช่วยเหลือประเทศชาติมาสร้างถนนหนทางมาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในการรักษาพยาบาลคนยากคนจนดีไหมครับใครเห็นด้วยกับพี่เดครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับดังนั้น อยากให้สรรพากร แล้วก็ปปง.นะตรวจสอบและถ้าพบว่าไม่เสียภาษีเนี่ย ยึดมาเป็นของหลวง นะครับถ้าเขาไม่เสียภาษีนะแต่ถ้าเขาเสียแล้วก็ปล่อยเข้าไป นะก็ขอบพระคุณแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่รวบรวมเงินทองไว้ให้กรมสรรพากรนะครับ ครับขอบพระคุณแม่ค้าทุกรายนะครับแล้วก็พวกนักร้องโชว์โฉนด มีหลายคนนะปากดีๆทั้งหลายเนี่ยพวกโชว์โฉนดอวดรวยเนี่ยนะครับ นะนักร้องดาราอินฟลูเอนเซอร์แม่ค้าออนไลน์หลายคนนะครับอวดร่ำอวดรวยขายได้วันละ 200-300 ล้าน นะครับไปตรวจสอบสิเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงมันก็คือผิดพรบคอม เป็นการหลอกลวงประชาชนถ้าเป็นเรื่องจริง ไหนรายการที่มึงขายได้เป็นพันล้านร้อยล้านต่อวันเนี่ยอยู่ไหน บางคนบอกเนี่ยจ้างพวกเน็ตไอดอลไป ช่วยไลฟ์สดนะชั่วโมงเดียวขายไป 5-6 ล้านบาทไหนครับ ยอดขายของมึงอยู่ไหน ไปดูซิมีไหมวันนึงมึงขายได้ 5-6 ล้านเนี่ยแล้ว30 วันนึงมึงขายได้เท่าไหร่ นะครับนะมึงก็ขายได้เท่าไหร่ล่ะโอ้โห 15,000 ล้านไงอะนะครับแล้วอยู่ไหนครับ นะครับพวกนักร้องนักแสดงอะไรพวกเนี้ยตรวจสอบภาษีให้หมด นะครับแล้วก็เอาเงินเข้าหลวงนะครับเพราะว่าอะไรบริษัทพวกมึงขาดทุน นะเนี่ยอย่างคุณณวัฒน์บอกเนี่ยบริษัทขายทองเนี่ย4 ปี นะ ยอดขายพันกว่าล้าน แล้วมึงกำไรแค่13 ล้านบาท และไม่มีชื่อคนที่ไลฟ์สดด้วยเอามึงใช้นอมินีหรือเปล่า เงินทองพวกมึงอยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนนะครับโอ้โหเนี่ยครับเพราะฉะนั้น อยากให้สรรพากรเน้นเรื่องการยึดทรัพย์ เพราะมันมีประมวลรัษฎากรอยู่แล้วผู้ใดเนี่ยครับหลบเลี่ยงภาษีนะครับ ติดคุกนะเดี๋ยวผมเปิดตัวบทให้ดูนะครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่ครับมาตรา37หลบเลี่ยงภาษี เดี๋ยวดูนะครับ มาตรา37ประมวลรัษฎากร ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3เดือนถึง7ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 200,000 บาท นะ <coughs> วงเล็บ1เจตนาแจ้งความเท็จ นะครับหรือให้ถ้อยคำเท็จหรือตอบคำถามด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จ หรือนำพยานหลักฐานเท็จมาแสดงเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนะครับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทำรายการรายรับรายจ่ายยอดรายรับรายจ่ายเท็จเพราะตัวเองบอกขายได้วันละ100-200 ล้าน ชั่วโมงเดียวอะไรต่างๆจ้างคนมารีวิวชั่วโมงละล้านมึงขายได้เท่าไหร่ล่ะมึงถึงจ้างคนมารีวิวชั่วโมงละล้านดังนั้นมึงมีรายได้เป็นพันล้าน แต่มึงทำไมกำไรแค่13 ล้าน แล้วมึงเอาเงินที่ไหนมาใส่ตู้ใส่อะไรต่างๆซื้อรถซื้อบ้านซื้อคฤหาสน์พันล้าน ต้องยึดมาเป็นของแผ่นดินให้หมด นะครับมาตรา37นะ นะฮะเขียนไว้ชัด มาตรา37เนี่ย นะครับติดคุก นะครับมาตรา37นี่ติดคุกอย่างเดียวเลยอ่ะ ต้องเน้นตรงนี้ครับนะครับ เน้นแล้วก็อย่าไปดำเนินคดีกับแม่ค้าออนไลน์คนเดียวต้องดำเนินคดีทุกคนโดยเฉพาะดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์โชว์โฉนดเนี่ยต้องจัดการพวกโชว์โฉนดเนี่ยแหละครับตัวดีเลย นะ อ่านอีกครั้งนะมาตรา37ประมวลรัษฎากร ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้จำคุก7ปีนะ1แจ้งความเท็จ นำไป เพื่อหลีกเลี่ยง ภาษี2โดยความเท็จฉ้อโกง ภาษีหรือพยายามหลีกเลี่ยงภาษีมี2อย่างนะ1แจ้งความเท็จ ทำพยานหลักฐานเท็จฉ้อโกงภาษีนะครับจำคุก นะครับจำคุกครับ3เดือนถึง7ปีปรับ 2,000 ถึง 200,000 ลูกความผมนี่โดนจำคุกมาแล้ว6ปีครับหลีกเลี่ยงภาษีครับ อีกรายโดนไป500ล้านครับเขาบอกอนุญาตให้ผมเนี่ยมาประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นเรื่องยึดทรัพย์เป็นหลัก นะครับพวกอวดร่ำอวดรวยทั้งหลายเนี่ยเอาให้หมดโชว์โฉนดโชว์บ้านโอ้โหขับรถราคาแพงนะวันนี้ซื้อบ้านให้แม่500ล้านอะไรเงี้ยมึงไปเอามาจากไหนเงิน นะครับมึงทำอาชีพอะไร นะชั่วโมงนึงมึงได้100 ล้านโอ้โหอะไรมึงนะครับนะเพราะนั้นก็เอาให้หนักครับนะพี่เดเนี่ยสนับสนุนเต็มที่เลยสนับสนุนให้ยึดทรัพย์ดีไหมครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะครับ เคนโดโพสต์นะครับเมื่อวานเจอเคนโดเคนโดกับผมก็สนิทกันดีนะครับเมื่อวานเจอเคนโดบอกพี่เดช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยใครต้องการแจ้งความติดต่อผมหน่อยนะครับผมจะพาไปแจ้งความนะครับก็ใครสนใจติดต่อเคนโดก็ไปที่ Facebook เคนโด พจนะสุนทรได้เลยนะครับนะเคนโดโพสต์เมื่อ8ชั่วโมงอย่าพยายามติดต่อผมเลยครับผมถนัดทำยาวๆครับ เมจิกสกินผมก็ช่วยเหลือ มาใช้เวลาในการดำเนินคดี2ปีครับ Forex 3D ผมก็เป็นแกนนำใช้เวลา3ปี5ปีครับ นะผมเสียเวลาอยู่กับ2คดีนี้มานะเข็นจนสุดครับครั้งนี้ก็ต้องเช่นเดียวกันครับมันต้องสุด นะมันต้องมีคนเนี่ยเป็นหัวหอกอย่างเคนโด เพราะอะไรเพราะคนทั่วไปแม่งก็ไปหาแสงยืนถ่ายรูปนะออกทีวีนะแล้วก็ยืนถ่ายรูปเสร็จก็ตัวใครตัวมันนะครับไม่มีใครไปตามเรื่องจนจบละเคนโดเนี่ยตามจนจบทั้งเมจิกสกินทั้ง Forex 3D เนี่ยเคนโดทำจนจบ เพราะอะไรมันเสียค่าใช้จ่ายไม่มีใครเราไปยืนหาแสงถ่ายรูป act art ซะหน่อยเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครคิดว่า นะ อยากจะดำเนินคดีอะไรก็ลองติดต่อไปที่เคนโดนะ เคนโดโพสต์นะครับบอก25 เมษายน 2564 ศาลอาญาพิพากษาจำคุก20 ปีผู้ต้องหาคดีผลิตและจำหน่ายเครื่องสำอางปลอมเมจิกสกินหลอกลวงผู้บริโภคแต่สำนึกผิด พยายามชดใช้ให้ผู้เสียหายแล้วโทษจำคุกให้รอการลงอาญาไว้3 ปีก็คือไม่ติดคุกอะนะไม่ติดคุกนะฮะพิพากษาจำคุก20 ปีผลิตเครื่องสำอางปลอมเมจิกสกินแต่ชดใช้ค่าเสียหายตนที่พอใจเพราะนั้นคดีของแม่ตั๊ก สมมุติว่าทำผิดนะผมไม่ได้บอกว่าเธอทำผิดนะสมมุติทำผิดก็รับสารภาพก็ศาลรอการลงโทษแต่สรรพากรเนี่ยรอไม่ได้ สรรพากรถ้าเสียภาษีไม่ถูกต้องกระโดดทันทีครับ1นะประเมินใหม่ย้อนหลัง ค่าปรับเงินเพิ่มโดน2ดอกแล้วก็เข้าคุกมาตรา37 7 ปี นะครับก็ว่ากันไปนะ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครอยากดำเนินคดีก็ติดต่อเคนโด นะครับที่ Facebook เขาเลยนะ inbox ไปหาเขาเลยนะครับเขาทำเป็นกลุ่มไลน์แล้วเมื่อวานนี้เจอกันนะครับก็เอากันให้เต็มที่ นะแต่เวลาไปแจ้งความต้องแจ้งความจริงนะอย่าไปใส่ร้ายเขาเกินจริง ใครใส่ร้ายเกินจริงเนี่ยก็มีความผิดฐานแจ้งความเท็จนะเขาทำผิด5ไปแจ้งไว้10 อันนี้ก็ซวยนะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วย ก็ให้ความเป็นธรรมทั้งแม่ตั๊กทั้งผู้เสียหาย แม่ตั๊กเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โกงก็ต้องไปสู้กันนะครับ เราก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกฮะ นะแต่ที่น่ากลัวคือสรรพากรแล้วก็ฟอกเงิน ฟอกเงินเนี่ยหนักเลย นะพวกอวดร่ำอวดรวยเนี่ยเทาแล้วอย่าอวดเนี่ยอันเนี้ยเยอะ นะพวกสีเทาเยอะคนรวยๆส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอวดหรอก นะส่วนใหญ่คนเทาๆเนี่ยชอบอวดก็ฝากกันไว้นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคดีนี้มันจะเป็นยังไง นะ นะฮะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ ก็กราบขอบพระคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ นะ นะครับทุกคนนะครับแม่ค้าออนไลน์นะครับ ฝากกรมสรรพากรตรวจสอบทรัพย์สิน และให้เขาชี้แจงดารานักร้องโชว์โฉนดนะครับตรวจสอบให้หมด นะครับอ้างตัวเป็นคนทำบุญเจอหมาข้างถนนเจอคนนั่งข้างถนนแบบที่กรรชัยครับเห็นคนยากคนจนอยู่ริมถนนก็ไปถ่ายคลิปเขาแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เอามาโปรโมทขายของนะไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยอะไรต่างๆแล้วก็เอามาโปรโมท นะครับช่วยใครก็เอามาขายของครับคือพวกนี้เขาไม่เรียกว่าทำบุญครับเขาเรียกว่าจ้างมาไลฟ์สด นะครับไปจ้างเข้ามาคนละแสนสองแสนแล้วบอกว่าช่วยเหลือน้องไม่ใช่ครับ นะตัวเองได้ประโยชน์นะก็ฝากสรรพากรนะครับ ใครไม่เสียภาษียึดทรัพย์ให้หมดนะครับไอ้พวกโชว์คฤหาสน์โชว์โฉนดเนี่ยยึดโฉนดมาเป็นของหลวงก่อนนะครับมึงจะทำอาชีพอะไรจะร่ำรวยขนาดนี้ นะครับ